กินมัน
ครับ สวัสดีครับพ่อครับมอส หนุ่มลำปาวคือเก่าครับผม นี่ที่เดิมครับ เขาเอิ้นขั้วหยังฮะเอ้ยตั้งซื้อขั้วอยู่เด้อ
ฮะ
ขั้วซื้อขั้วหยังก่อน
กลัวผู้ใหญ่บ้านอกหักครับ
อ้าวแม่น มาอยู่ขั้วพยาบาลอกหักครับผม ดำกันแล้ว เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
มื้อนี้สิ เมนูไก่ครับมื้อนี้
นี่ครับพ่อขั้วอีกผู้หนึ่งเฮ็ดซอยกันครับเมื่อสั่น หาทุ่มก็บ่แล้วครับทีมงานนี่มีแต่คุย เมนูไก่ครับผม
อาหารออเดิร์ฟครับนี่ มื้อนี้ออเดิร์ฟตีนไก่
เอาเดี๋ยวพี่ก็
ทอด หมู ตำบักหุ่ง
เมนูนี่สำหรับคนโลกเก่านี่ลำบากเลยเนาะ
นะ
นี่ตำเครื่อง
ตำเครื่องครับตำเครื่อง
ตำเครื่องตำเครื่องนะพี่น้อง
จะตะไคร้หรือเปล่า
ไอ้ซอยยังครับนี่
ซอยคุณไข่ครับ
เคียงเบิดเงื่อนมีสำนีไว้ไอ้ลองแบบฝ่ามือให้ผมเบิ่งกันนะกับเคียงอันไหนใหญ่กว่ากัน
อันนี้เคียงรุ่นประหยัดครับนี่เคียงรุ่นประหยัดครับ
อ๋อ
เคียง
เขียงไส้ซัว
เคียงไส้ไม่ไม่ไม่ใช่
โอ้ยนั่งกุมเห็ดอยู่นี่เอาเอา
ไม่ได้ทานเลย
นี่ครับผมปิดร่นก่อน โอ้มันกินอิ่มเลยเนาะมันจะแตกไว้คิดว่า
แม่น บ่บ่
บ่แตก นี่ครับขอคั่ว
เอาจะเบียกไว้
เป็นยังครับไปนี่
นี่ครับอาหารเสริมครับอันนี้เขาเรียกว่าย่างหัวจรดตีนครับ
ย่างหัวจะรถตีน
ครับผม
ไม่ยังแน่ไอ้เอ้า
ครับมีหัวไก่
บอกอะไร
ปีกไก่ แล้วก็สุดท้ายครับที่เด็ดครับตีนไก่ครับ
ตรีนไก่
ครับเด็ดครับเด็ดอันนี้สูตรเด็ดครับ
ครับผม วันนี้ครับหลังจากดำ ครับเป็นตอนเป็นตอนแล้ว มันยังแน่อยู่เนี่ย
พริกขิงข่าตะไคร้ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดครับผมครับ
ไม่อ่านไหว
บ้านเรามีหมดครับ
ว่าต้องไปซื้ออย่างวะ
ไม่ได้ซื้อยังเลยครับ
นี่คนไปแล้วก็จิ ทำกัน
ครัวครับครัว
หัวเนาะ
ภาภาษาไทยเรียกครัวเละ
โคเล่โคเล่
ครัวเละครัวเละภาษาไทยเรียกครัวเละ
อ๋อ <laughs> ภาษาอังกฤษล่ะ
อ่า แต่ก็เอ้ยชงชงชงเออ
ชงโอ้ชงโอ้แต่ก็เอา
ชงเข้ากันชงให้มันเข้ากันก่อนนะครับ
เออ
ไม่
โอเคโอเคคักคักคัก
ไม่ตัวหน่อยกัน
นั่งก็ยังสิญาติยังกันอยู่ไอ้
เอออันนี้ซับขาครับซับขาซับขาซับขาหลอกครับ
สีมือได้
อันนี้
อืม
นัวบ่
ซับขา ซับขาครับหัวจรดตีนครับเนี่ย
นัวบ่ดิ
ย่างหัวจรดตีนครับ
โอ้ทุกคนเลยพี่น้อง เอาซิมยังเรียกเอาเลย
ไม่จะเรียกเอาตีนเด้
แบบปีกครับแบบปีก
มักบินตัวนี้
มากบินครับ เขาต้องกินคำน้อยๆอย่ากินคำใหญ่ถ้ากินคำใหญ่เขาเอากินปูม
ให้มันข่อยกินตีนข่อย
บ่ได้เลยกินข้าวไงทีมงานสิว่า
อือหื อ
จะบอกว่าเข้มผ้าเลยนี่ ห่วย
มันไปแหลมไปแหลมไหมครับ
ยังไง
อัน
น่าจะไปบ่
สอืม ขอสปอนเซอร์นะครับ
ไปมันเสือด้วยครับดิ
ซื้อน้ำสไปไว้กินได้ดิ
เออเท่ากับดูด
เอาเอา
อะไรเอ่ยอยู่ในแก้ว
มันโซฟา แซ่บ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  มือ
เอา
ไปไปทาง ตามตามคนยังไง
มาครับมาครับ ขั้นตอนการการครัวครับครัวก้อนครับครัว
นี่ก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นพอที่ดีนะครับสอนลูกเรียนอาหารนี่
อันนี้ F F C ตัวยงครับ F C ตัวยง
ที่อยู่ตรงนี้สอนครับ
เอาขัวก่อนครับขัวก่อนขัวมันหอม
เราแก๊สเท่าหมด
ครับครับ
เราแก๊สปิกนิก
นี่ครับผู้ให้กำลังใจให้หน่อยตัวหน่อย เชิญกล้องครับพี่น้อง
เตานี้มีมีอายุใส่งานประมาณจักสองพันปีมาแล้วครับอันนี้เตาโบราณนะครับ
โลเตาโบราณ
ครับ แต่ว่าคนโบราณก็ได้ว่าแล้วครับ
เฮ้ย
มามาเบิ้งมาเบิ้งนั่งบัดนี้
เราก็จะกลัวไปเลยครับพี่น้อง
ครับ
หอมขนาด
อ๋อ
สุดยอดสุดยอดครับ
เอาอยู่ นี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อู้ย
คัน
คุณครับกองเชียร์ ทีมงาน หกจังน้อยได้พี่น้องท่านได้เก็บอยู่ครับ
คันกินตับมันอยู่นี่ครับ แต่ว่าคันกินใจนั้นอยู่กับเจ้าแล้วครับ
ธรรมดาแล้วพี่น้องพยาบาลมันอกหัก
ครับ
พอสมควรหรือว่า
เหยาะน้ำนิดหน่อย
ธรรมดาพื้นบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดจังไดเนาะเนี่ย วิธีการเฮ็ดเขาเฮ็ดที่เฮาบ่
สูตรไผสูตรมันครับอันนี้
ทางลางคนก็ใส่หนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ็ดจังซี่มัน มันได้กินเร็วกว่ากันเนาะ
ครับครับครับ
แต่ก็เอิ้นคือกันเอิ้นคือกันว่ากัน
ครับ กันนี่ครับ
กันไก่บ่
ประเภทกันนั่นคันจะให้แซ่บอันนี้ใส่ใส่ทานครับ
ใส่เตาถ่านเตาถ่านโบราณเนาะไอ้เนาะ
ครับ ครับคันจะให้ดีใส่ใส่ทานไฟเก่าครับ มันสีฮ้อนไปได้ตัว
มันสีแดงเป็นน้ำตูเลย
เออแดงชมพูอ่องตองครับ
ใส่ใส่ใจนะไหมครับใส่ใจ
ว่าใส่ใจบ่
งานต้องใส่ใจ
ใส่ใจได้แค่มองครับ
เอาอยู่เอา
ใส่ท้องเลย
ใส่ท้องได้ไปจำ
ครับรอสู้กับพี่น้อง
ตำเจียวบ่เฮ็ดเจียวบ่ เจียวพริกผงบ่ เอาเลียดนี่ไปใส่
เอาละครับไปทางเขาแล้วนั้น <laughs> เรียนกอกน้ำแล้วนั้น
ครับก๊อกน้ำสันหวา
มาแล้ว
โอ้ย เริ่มได้แล้วดิครับ หอม มาแล้วครับ
แซ่บกับแซ่บครับคันบ่แซ่บกันแล้วไป
เฮ็ดกินเองดิเฮ็ดตี
รอบหน้าเอาไหมครับคันตัวไม่นี่สีแซ่บกว่านี้อีก ขอตัวไม่ในเรื่องไก่น่ะ
หอมครับนี่หอม มันนี่
เอาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ
ชิมมึงกันนะชิมมึงกันนะบัดนี้
ครับ
ซ้อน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 มึงกันนะ
อ๋อ
นี่หน้าตาหน้าตา โอ้ยคือบังแล้ว โอ้ยมันจะแซ่บขนาดครับ
ประเภทประเภทไอ้แนวแสบนะครับ
ห่วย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 เงี้ยอยู่บ่
เขาเรียกเขาเรียกไตรไตร
เอาคือเห็นหุงน้ำหมูคือว่าบ่เห็นได้กี่
ห่วยคือว่า
โอ้ยครับ
โอ้ยมันขวานไปทางเฟินมาได้เดียว
ครับตักน้ำจักหน่อย
โอ้ป๊าดก่อนอยู่ทางเดียวหมดเลยวะ
ครับวิธีการกินครับเขาต้อง บ้า โอ้บ้าบ้าแซ่บครับครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
มาได้ครับมากินข้าวน้ำกันครับ โอ้ยมันซากคุณได้เดิน
ว่าเป็นกันดีตัวนี้เอ้า
ร่อยร่อยร่อย
ว่าแล้วไตดีวะ
มันก็น่ะส่วนกระตำกันดีด้วยนี่
สมที่ก็ว่าเป็นคนซ้อยดีเลยเนาะ
กันนะ
โอ้ยได้กินน้ำบ่เนาะผู้ไทยกล่องเนาะ
โอ้ยเขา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 จะค้ำนี่
คนไทยคนไทยบ่ได้กินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนกินบ่ได้ทายครับ
โอ้ยลืมเขาบ่ใส่ว่าซั่น
มีหน้าที่แค่กินครับ
ต้องใส่เขาน้ำ
ครับ
โอ้ใส่กันนะ ปาดกันนะ อืม
เค็ม
สุดยอดพี่น้อง
โอ้
ยอดครับ
นี่ครับนี่ครับมือครับนี่ อันนี้คือเอิ้นตับครับ
เอาคือถือคู่ช็อตแท้ตัวนี้
อันนี้ครับเอิ้นตับ อันนี้คือเอิ้นใจครับ ระหว่างกินตับกับกินใจ อันไหนเจ้าสิมักครับ
อ๋อ
อือหือ
ธรรมชาติครับ พยาบาลอกหักตามเดิมนะครับ
ครับ ไอ้ายกิน
อ๋อ
ไอ้ายกินได้แค่ตับครับ แต่ว่าตัวไอ้ายมันกินใจเจ้าว่าไรครับ
สุดยอดครับสุดยอด
คำกันนะคำกันนะ เสียบเหรอ
เฮ้ยทาปั่นเขา
ข้าวเหนียวเนาะ
ไหวเลยนี่
เขาอ่อนห้อนมาเนี่ย
โอ้หมานั่งไก่เจ้า
เขาห้อนเนาะ
พูนครับของแท้ผู้กินว่าปากแองกินไปตาเสียบกูมูพูดอ่ะ มือข้ามเขาไปว่ะ หุ่นข้ามเขามัน
ครับผู้ไทยบ่ได้กินผู้กินบ่ได้ไทยครับจำไว้ครับครับนี่ครับ
เอาปิดช่องกันนะไอ้ฝากช่องเขากันนะ
ครับฝากไอ้มอสลำปาว Channel ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ยังได้กระถาเบื้องคลิปต่อไปด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
สิมี
ฝากติดตามด้วยนะครับ
คลิปเฮามาเห็ดนักกินอยู่ขั้วขั้วยังกว่าไอ้
ไอ้ควบพยาบาลอกหักครับ
ครับให้พี่น้องได้เบื้องเรื่อยๆครับผมครับสวัสดีครับ